สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูน้ำนะคะ ในวันนี้ครูน้ำจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่อง มาตราตัวสะกดแม่เกย เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักมาตราตัวสะกดแม่เกยพร้อมๆกันเลยค่ะ มาตราตัวสะกดแม่เกย คือ คำที่มีตัวยอยักษ์นะคะเป็นตัวสะกด เด็กๆจำกันได้ไหมเอ่ยว่าในคำนะคะ ตัวไหนที่จะเป็นตัวสะกด เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคำกันนะคะ คำที่หนึ่งค่ะ คำว่า ยาย ยาย สะกดว่า ยอ อา ยอ ยาย อีกครั้งนะคะ ยอ อา ยอ ยาย คำต่อไปค่ะ คำว่า หอย หอยนะคะ สะกดว่า หอ อ ยอ หอย อีกครั้งนะคะ หอ อ ยอ หอย เด็กๆสังเกตไหมคะ ว่าจะมีตัวยอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ คำต่อไปกันเลยค่ะ คำว่า ถ้วย ถ้วยนะคะ มาสะกดกันค่ะ ถอ อัว ยอ ถวย ไม้โท ถ้วย อีกรอบนะคะ ถอ อัว ยอ ถวย ถวยไม้โท ถ้วย มียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ จะอยู่ในมาตราแม่เกย คำต่อไปค่ะ เป็นคำสองพยางค์ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ แล้วก็สะกดไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ คำว่า ไฟฉาย ไฟฉาย มาสะกดคำกันค่ะ ฟอ ไอ ไฟ ฉอ อายอ ฉาย ไฟ ฉาย อีกครั้งนะคะ ฟอ ไอ ไฟ ฉอ อายอ ฉาย ไฟ ฉาย มียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ เด็กๆจะอยู่ในมาตราแม่เกยนั่นเอง ต่อไปคำสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ คำว่า ม้าลาย ม้าลาย เดี๋ยวเรามาสะกดกันค่ะ มออามา มาไม้โทม้า ลออายอลาย ม้าลาย อีกรอบนะคะ มออามา มาไม้โทม้า ลออายอลาย ม้าลาย เด็กๆสังเกตไหมคะว่าตัวยอยักษ์ที่ครูน้ำทำสีชมพู จะเป็นตัวสะกดนะคะ ซึ่งอยู่ในมาตราแม่เกย จบแล้วค่ะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ไหนใครตั้งใจอ่านตามครูน้ำทุกคำบ้างคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูน้ำมีงานให้นักเรียนหนึ่งอย่าง โดยให้นักเรียนฝึกอ่านคำแม่เกยห้าคำ ที่เราได้อ่านไปพร้อมๆกับครูน้ำเมื่อสักครู่นี้นะคะ และให้เด็กๆถ่ายคลิปการอ่านของนักเรียนนะคะ ส่งให้ครูน้ำในไลน์กลุ่ม เพื่อเก็บคะแนนค่ะ ส่วนใครนะคะที่ยังอ่านได้ไม่คล่องนักเรียนให้เปิดคลิปนะคะ และฝึกอ่านใหม่อีกหนึ่งรอบ ฝึกอ่านจนคล่องเลยนะคะ แล้วค่อยอัดคลิปส่งให้คุณครู ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ครูน้ำจะรอดูคลิปของเด็กๆนะคะ แล้วเรากลับมาเจอกับครูน้ำกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ